大家好，我们今天来学习比สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราชื่อจะมาสอนคำว่าปีค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าปีมีความหมายว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ปีนะคะจะแปลว่ากว่านะคะ จะใช้ในการเปรียบเทียบนะคะนักเรียน ก่อนที่พวกเราจะไปดูประโยคโครงสร้างของการเปรียบเทียบนะคะ พวกเราต้องรู้จักเชิงสือกันก่อนค่ะ ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ มาค่ะ ทีนี้พวกเรามาอ่านศัพท์กันเลยนะคะ โดยเหล่าชื่อนะคะ จะอ่านศัพท์สองรอบพร้อมแปลความหมาย ต่อจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อสองรอบเช่นเดียวกันกับเหล่าชื่อ และก็แปลความหมายเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ เกา เกา แปลว่าสูง คำที่สองนะคะ เสี่ยว เสี่ยว แปลว่า เล็ก มาดูคำที่สามค่ะ ฟังเปี้ยน ฟังเปี้ยน แปลว่าสะดวกสบาย คำที่สี่นะคะ พัง พัง แปลว่าอ้วน และคำสุดท้ายนะคะ คำที่ห้าแล้วค่ะ ไขว้ ไขว้ แปลว่าเร็วนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนอ่านศัพท์เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ พวกเรามาดูโครงสร้างการใช้ปีกันเลยค่ะ ก็คือ A B B บวกด้วยสิงหลงสือ สิงหลงสือนะคะก็คือ adjective ค่ะ ซึ่ง A กับ B นะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะเปรียบเทียบค่ะ เมื่อนักเรียนรู้โครงสร้างของประโยคกันแล้ว ทีนี้นะคะ พวกเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลย โดยอันนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างประโยคที่เหล่าชื่อได้แต่งไว้ให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ก็คือ车比飞机小车นะคะ จะแปลว่ารถ 飞机แปลว่าเครื่องบินเฉียวแปลว่าเล็กนะคะ ซึ่งถ้าแปลนะคะ ก็จะแปลว่า รถเล็กกว่าเครื่องบิน โดยเราจะเน้นรถนะคะ ว่ารถคือสิ่งที่เล็กกว่าเครื่องบิน ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่2กันเลยค่ะ ซึ่งเป็นตัวอย่างประโยคสุดท้ายที่เหล่าชื่อทำไว้ให้นะคะ 开车比骑自行车方便 อันนี้นะคะ แปลว่า ขับรถสบายกว่าขี่จักรยาน 开车ก็คือขับรถ 骑自行车ก็คือขี่จักรยาน 方便แปลว่าสะดวกสบายค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนปี่ของเหล่าซือ เหล่าซือหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของเหล่าซือที่อัดไว้ แล้วก็ได้ความรู้อย่างเต็มที่ เหล่าซือขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปของเหล่าซือ บ๊ายบายค่ะ